วันนี้มาเจอเกมใหม่ Hello Dream Inn เป็นโรงแรมในฝัน ภาพน่ารักมาก ดูซิจะเป็นเกมแบบไหน จดหมายจากคุณยายที่ต่างจังหวัด อ้าว ข้ามเฉยเลย ที่สุดจะถึงแล้ว ทุกอย่างยังเหมือนเดิมในความทรงจำ ฉันรอคุณมานานมากแล้วนะ <laughs> ในที่สุดก็กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วสินะ ชีวิตในเมืองอาจไม่เหมาะกับทุกคนที่นี่แหละคือที่ที่เธอจะได้สร้างความทรงจำใหม่ๆ เห็นเธอมุ่งมั่นแบบนี้ยายก็สบายใจแล้วล่ะ ยายดูแลที่นี่มานานหลายปีเดี๋ยวสอนพื้นฐานให้นะ โหยาย ขอรักษาห้องทำความสะอาดก่อน ยายบ้านร้างปะเนี่ย ยังไม่มีโต๊ะกับเก้าอี้เลย ไปซื้อมาอย่างน้อยหนึ่งชุดก่อน มีแขกมาแล้วมาดูว่าเขาอยากกินอะไร อ๋อ ครัวรกแบบนี้ทำอาหารไม่ได้นะ ต้องเก็บกวาดก่อน ทำความสะอาดเร็วมาก ตอนนี้เสิร์ฟอาหารให้แขกได้เลย อย่าลืมเช็ดโต๊ะหลังจากจ่ายเงิน ทีนี้จะได้มีที่นั่งรอบถัดไป จานที่ใช้แล้วนำไปใส่อ่างล้างจานเพื่อรับแขกคนต่อไป จัดร้านได้ดีมาก ดูเป็นมืออาชีพเลยนะเนี่ย ได้เขียนบันทึกการบริหารเอาไว้แล้ว ถ้าสงสัยอาจจะลองเปิดดูได้ อ่าน อ่านเกม ภารกิจให้ครบ ขอบคุณนะยาย มือใหม่มาถึงก็ขายเลย โอ้ย เอาผลไม่ได้ งาน เรียบร้อย โอเค คำสั่ง ไป เอ๊ะ แล้วก็ห้องครัว อ๋อ ทำอยู่ ปลดล็อก ไปถ่ายรีสอร์ท ปัดซ้ายปัดขวา อ่า ดักล้อไป เสิร์ฟอาหาร ชั้นสองมีอะไร ชั้นสองยังล็อกอยู่ งานเรียบร้อย ไป ตั้งค่าเลยเอ่ย คำอธิบาย โอเค เมื่อกี้คุณยายตอบแล้ว อุ๊ย เขาว่าอาหารเราไม่น่ากินเหรอ ไม่ได้นะ ฉันตั้งใจทำนะ เธอจะมาว่าอาหารฉันไม่น่ากินได้ไง ปลดล็อก ยัง อะไรอะ ลูกค้ามาแล้ว ไม่ ยังไม่เอา รับคำสั่งเช็คเอาท์ ทำความสะอาด ไหนอะ เสิร์ฟอาหารให้แขกยังไม่เสร็จเลย เสิร์ฟยังไง รับ ทำไมจานดุจัง ไป เสิร์ฟ เสิร์ฟ เอา ทำความสะอาด อืม คนนี้ชม มันไม่เห็นต้องล้างจานเลยนี่ เอา ไป ไม่ฟัง เสิร์ฟอาหาร อืม ภารกิจประจำวันมีอะไร ห้องคนต้องเสิร์ฟ โอเค ไปด้วยดีด้วย ดี ตามยังไง เสิร์ฟ ใช้เวลานานขึ้น ก่อสร้าง ไหนไง ปลดล็อกเลเวลเหรออ๋อ แล้วก็จะเก่งขึ้น ตัวอย่างอยู่พระรามสอง ก็ไปไม่ยากนะ ก็คือได้เลย ไป ลูกค้าเต็มร้าน มีทันไหมเนี่ย เราขยายครัวได้ไหมอ่ะเราเหมือนจะทำไม่ทันแล้วปะ เออ ไป รีบไปรีบไปลูกค้ารอ รีบไปรีบไป อ่า นี่ กว่าจะถึง เราเพิ่มสาขาเลยได้ไหม ไม่ได้เก็บ ไม่พอ เก็บ ทำความสะอาด ทำไปทำไป ปลดล็อก บันได รับคำสั่งนะคะ ล็อกพื้นที่ โอ้ย แล้วก็พี่สี่อ่ะเดี๋ยวกับพี่โอ๊ต ด้วย แล้ว อ๋อ อ๋อ อ่าทำความสะอาด ยังไม่เห็นเนาะ อ่าลูกค้าเต็มร้าน ล็อก อืม